ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ต้องตรวจสอบด่วนค่ะ เขมรปล่อยคลิปเย้ยฐานทหารกัมพูชามีกล้องสอดแนม ล็อก เขมรอัดคลิปเยาะเย้ยค่ะ หลังแอบส่องกล้องจากเขาพระวิหารสอดแนมความเคลื่อนไหวต่างๆของฐานทหารไทย
ก่อนไปรับชมข่าวค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องทางของเบียร์ค่ะที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอไว้ด้วยนะซึ่งเบียร์ก็จะมาเล่าข่าวนะสรุปประเด็นข่าวในรอบวันของทาง เดอะคริติค ค่ะที่เราได้นำเสนอในวันนั้นนะคะในช่องทางเหล่านี้นะไปติดตามกันเยอะๆค่ะ
ไม่จบไม่สิ้นจริงๆนะคะสำหรับทหารเขมรที่พยายามจะปั่นป่วนอยู่ตลอดเวลาทั้งในโลกความเป็นจริงแล้วก็ในโซเชียลค่ะ เหมือนว่าร่วมมือกันเพื่อปั่นให้ไทยโมโหแล้วก็เปิดฉากนะคะอยากจะบอกว่าทหารไทยเนี่ยถูกฝึกมาเรื่องของความอดทนมากกว่าทหารเขมรแน่นอนค่ะทหารไทยเวลานี้ก็พร้อมปะทะสุดๆเหมือนกันขอแค่ทหารเขมรเปิดนะคะไทยก็พร้อมตามแน่นอนค่ะล่าสุดก็ถือว่าถูกแชร์เป็นอย่างมากนะคะในโลกโซเชียลของประเทศกัมพูชาแล้วก็ประเทศไทย นั่นก็คือคลิปที่น่าจะถูกถ่ายเอาไว้ในฐานทหารของกัมพูชาค่ะบริเวณเขาพระวิหารโดยทางด้านของเพจชื่อดังนะคะอย่างกรุงเทพวันนี้เนี่ยก็โพสต์ข้อความค่ะบอกว่าเขมรกำลังแอบส่องทหารไทยฐานทหารเขมรบนเขาพระวิหารจุดที่มีกล้องไว้ส่องความเคลื่อนไหวของทหารไทยซึ่งกล้องที่เขมรใช้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าทหารไทยเราน่าจะเลิกใช้ไปแล้วประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีแล้วค่ะโดยกล้องที่ฐานทหารเขมรนี้ใช้นะคะเป็นกล้องรุ่นเก่ามากแล้วก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วยังใช้งานได้จริงหรือเปล่าหรือว่าแค่ถ่ายเอาไว้มาแอคลงโซเชียลเฉยๆนะคะประมาณว่าจะขู่ทหารไทยค่ะว่ารู้ทุกอย่างทุกความเคลื่อนไหวนะเว้ยแต่ว่าเมื่อได้ดูคลิปนะคะบอกได้เลยว่าไม่ได้มีใครกลัวแน่นอนลองไปดูคลิปกันสักหน่อยดีกว่าค่ะ
មានស្មែលមានថៃទៅស្មែលទៅថៃនោះ។
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม กล้องสอดแนมของฐานทหารกัมพูชาเนี่ยดูแล้วเนี่ยส่องไปไกลที่สุดก็คงจะไม่เลยเนินข้างหน้านั่นแหละค่ะแต่ว่าถึงอย่างไรเนี่ยกล้องชนิดนี้มันจะใช้ได้หรือไม่ได้เนี่ยก็ตามนะคะแต่ว่าการที่ฐานของกัมพูชามีกล้องล็อกเป้าทิศทางมาทางด้านของฐานทหารไทยเนี่ยก็บ่งบอกได้ว่ามีเจตนายังไงนะคะอันนี้ต่างหากที่น่าเป็นห่วงกว่าเขมรจะสอดแนมอะไรไทยบ้างและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตอนนี้ได้เลยค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ